พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์คือ
วัชระปั๊มน้ำโซลาเซลล์จังหวัดอุบลราชธานี บริการติดตั้งระบบปั๊มน้ำโซลาเซลล์ทุกชนิด ปั๊มน้ำซัมเมอร์สโซลาเซลล์ปั๊มหอยโข่งโซลาเซลล์แถมอุปกรณ์ติดตั้งครบทุกรายการ พร้อมใช้งานไม่ต้องหาอุปกรณ์เพิ่มเติม บริการติดตั้งพร้อมใช้งานจนกว่าน้ำไหลไฟมา ใช้ไฟฟ้าฟรี ตลอดชีวิต ใช้น้ำฟรี ตลอดชีวิต คำนวณติดตั้งด้วยระบบ GPS เทคโนโลยีที่ทันสมัย มั่นใจคุณภาพ ออกแบบติดตั้งด้วยระบบพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรทุกประเภท บริการชุดนอนนา ไฟฟ้าแสงสว่าง บริการปั๊มน้ำทุกประเภท บริการติดตั้งในนอกต่างจังหวัดและทั่วประเทศ ราคาถูกที่สุดในอุบล ราคามิตรภาพ ราคาสามารถตกลงกันได้ บริการดีมีคุณภาพ ดูแลตลอดอายุการใช้งาน ยังไม่พอ ยังมีของแถมฟรีอีก 1 รายการรับทันที ไฟฟ้าแสงสว่าง สปอตไลท์โซลาเซลล์มีใบรับรองมาตรฐาน ออกแบบการผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์ โดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน ยินดีให้คำปรึกษาฟรี ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 0966599094